มาครบเกือบทุกฟังก์ชันที่คุณต้องการกับนาฬิกาปลุกแบบ 6-in-1 ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาปลุกที่ชาร์จไร้สายหรือแบบมีสาย ไฟเลดปฏิทินดูวันที่และที่บอกอุณหภูมิครบในตัวเดียวกันสำหรับแท่นที่ชาร์จไร้สายนั้นได้มาตรฐานเป็นระบบฉีจึงปลอดภัยทุกการใช้งานแสงไฟสว่างกำลังดีสามารถปรับตั้งค่าให้ปิดอัตโนมัติหลังจากการนอนก็ได้จุดเด่นอีกจุดของนาฬิกาปลุกตัวนี้คือสามารถตั้งเวลาปลุกได้มากถึง3เวลาทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะตื่นได้ทันและพร้อมกับทุกกิจกรรมในแต่ละวันค่ะ เป็นอีกหนึ่งในนาฬิกาปลุกที่ถูกอกถูกใจบรรดาผู้ใช้อย่างยิ่ง แม้ว่าจะไม่ได้มีฟังก์ชันเสริมมากนักแต่แบรนด์อย่าง SEIKO ก็ไม่ทำให้ผู้ใช้ผิดหวังเพราะเน้นในเรื่องของความดังจริงๆตัวเรือนเป็นพลาสติกสีครีมสบายตาใช้ระบบควอตซ์ทำให้การเดินเข็มนาฬิกามีความแม่นยำสูงและไม่มีเสียงดังรบกวนรวมถึงมี Lumibridge แสดงตัวเลขไร้แสงจากตัวเรือนรบกวนขณะนอนหลับมีเสียงปลุกที่ดังมากๆจึงเหมาะสำหรับคนที่หลับลึกหรือตื่นยากมากๆเรียกได้ว่าคลาสสิกแต่ใช้งานได้ผลดีเกินร้อนค่ะ เพิ่มความหลากหลายในการใช้งานนาฬิกาปลุกของคุณได้มากกว่าเดิมด้วยนาฬิกาปลุกจาก ZMI NZBT01 ที่มาพร้อมกับความสามารถในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ผ่านบลูทูธให้คุณใช้งานเป็นลำโพงเพื่อฟังเพลงโปรดก่อนนอนได้สบายๆอีกทั้งยังรองรับกับระบบเซี่ยวไหวจากเครือเซี่ยวมี่ทำงานผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้อย่างสะดวกสบายที่สำคัญสำหรับคนชอบเปิดเพลงขณะนอนหลับนั้นนาฬิกาปลุกตัวนี้มีเสียงธรรมชาติให้เลือกเล่นมากถึง5เสียงให้คุณนอนหลับและตื่นมาสดชื่นพร้อมลุยวันใหม่ได้เลยค่ะ แบรนด์เซี่ยวมี่เองก็ไม่พลาดที่จะผลิตลายอย่างนาฬิกาออกมาเช่นกันค่ะซึ่งนอกจากสมาร์ทวอชแล้วก็มีนาฬิกาตั้งโต๊ะธรรมดาเช่นกันสำหรับนาฬิกาปลุกรุ่นนี้มีความโดดเด่นเรียบง่ายทางดีไซน์ไม่มีปุ่มกดแต่สามารถใช้งานได้หลากหลาย โดยสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของคุณได้และตั้งค่าการปลุกได้มากถึง16เวลาพร้อมริงโทนที่แตกต่างกันถึง8ริงโทนเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีไฟสำหรับเวลากลางคืนและสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ในเครือมิเจียได้อย่างชาญฉลาดเพิ่มความสะดวกสบายในบ้านได้ดีมากๆค่ะ หมดปัญหามองไม่เห็นเวลาตอนกลางคืนกับนาฬิกาดิจิตอล Night Light มีแสงไฟ LED และแสง backlight ที่ทำงานอัตโนมัติเวลากลางคืน ทำให้เห็นเวลาได้ชัดเจนบริเวณหน้าจอนั้นนอกจากสามารถดูเวลาได้แล้วยังบอกวันที่และอุณหภูมิโดยตั้งค่าได้ทั้งรูปแบบฟาเรนไฮต์และเซลเซียสอีกด้วยแถมหน้าจอมีขนาดใหญ่จึงดูได้ง่ายและประหยัดพลังงานโดยใช้ถ่าน Triple A เพียง3ก้อนเท่านั้น ที่สำคัญมีระบบ snooze มาพร้อมกับตัวนาฬิกาช่วยให้คุณนอนต่อได้อีกเล็กน้อยโดยไม่ต้องกังวลเรื่องตื่นไม่ทันค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด